โอ้โหมีสั่นสะเทือนว่ะประหยัดเล่นตัวนี้กูบอกเลย เรียบร้อยกูไปเลยแล้วกันเสียเวลาด้วยเหี้ยจริง
หยอกหยอกหยอก
ชนะอยู่ชนะอยู่
เออเล่นเล่นก็เล่นไปดี
ถือว่าเลือกมาก็ถือว่าจบแล้ว
ไม่
ต่อให้เปลี่ยนตัวไงมันก็มีผลเท่ากันแล้วไง
ไม่จบไม่จบ
<laughs> ติดเลือกแล้วก็ถือว่าติด curse ไปแล้วเหรอวะ <laughs>
เออ เออมันเป็น curse ไปแล้วอ่ะพี่ให้ทำไงอ่ะถือว่าตาสุดยอดคืนนี้กูนอนฝันร้ายอีกแล้วแม่งเอ้ย
นี่เหรอติด curse เงี้ยเหรอ
แค่แตะก็ curse เลยวะ
จริงเหรอวะ มันหนักหน่วง
นี่ โธ่เชื่อดิเหมือนเมื่อวานเป็นไงตาเดียวคือตาเดียวคือจบเลยไงพี่ไม่เห็นเหรอภาพมันก็ฟ้องอยู่พี่ก็ยังเลือกมันมา
<laughs> เหี้ย
เหี้ย
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอก อาจจะมีพลิกผัน
โดดกระสุนโถดูไม่ทันอ่ะ
ไปไหนกันหมดวะ
มีหรือ
โอ้โหมีซิมด้วยว่ะ
นี่ตายไปหนึ่งกูยิงมั่วๆตายไปหนึ่ง
มันมีตัวดูดด้วยเหรอ
นี่เลย
อยู่ข้างหลังมึงอะ
มึงเอาป้อมไปยิงใครวะ
ยิงแล้วยิงแล้วป้อมกูไปยิงใคร ป้อมกูกระโดดเข้าไปยิงข้างใน
ตัวดูตายแล้ว
พี่ก๊อฟโผล่หน้ามาหน่อย
แม็กซี่อยู่ใน point
ปอนเฮลมีฟลิต
เก๋เมื่อกี้อยู่ในพอยก็ easy แล้วคุณผู้ชม บอกได้แล้วป้อมตั้งตรงนี้ก็โจจีจีเนี่ยไม่มีใครทำลายป้อมกูได้แน่นอน เข้า point แล้วจ้า
แม็กคีตายแม็กคีตาย
I'm on point I'm on point I'm on point bro
เอ้ากูยิง <laughs> เหี้ยเดินแม่งวาร์ปมาโดนไอ้สัส
โอเคเงียบสงบไม่มีใครมา
ไม่มาคงไม่มา
นี่นั่งโชว์ไปก่อนเลย นั่งปุ๊บมาก้นโฟกัสต้นบัตตี้
<laughs> ไม่มีมันไม่มี ดูดตัวดูด เดี๋ยวก็ตายดอกเทเซอร์ มารยะอย่างงี้
แม็กกี้โดดหน้าต่างออกมาได้ไหม
อะไรกูเก็บยาแล้ว
Shit
แม็กคีจะเอากูแม็กคีจะเอากู
เฮ้ยชุบ
ไอ้ปอนมาช่วย
พี่ก๊อฟข้างหลัง
โอ้อาอย่าถอยมา
อะไรอะไร
อีเทเซอร์
<laughs> ตกใจไอ้เสื้ออยู่ข้างล่างเนี่ย
นั่นไม่ใช่โชอาร์นั่นคือคำเลิฟ
เออ
โอ้ย
ข้ามเลิฟนะเว้ย
<laughs>
เอ้าใครเล่นดีว่าวะอ๋อครับเลิฟ
เริ่มเล่นดีว่า
ตัวเล่นตัวอะไรอ๋อเล่น
แห้งตกใจเลยน่ะ
เล่นเตี้ยเล่นเตี้ยเตี้ยมช
<laughs> เตี้ยหมอชิดนั่นเองนะครับผม
ไอ้เหี้ยไปสักไกลเลย
<laughs> ไกลเหี้ยอะไรใกล้กว่ามชอีก
ไม่ไกลหมอชิดมันไม่ไกลจตุจักรเอง
<laughs>
เอาอีแว่นนี้ได้ไหมเออไงล่ะหัวแตกไปเวล
อ๋อมันอ้อ อ๋อ
ต้องขอบคุณคุณแอร์เฟียด้วยเนี่ย
แม่งเปลี่ยนตัวมาเก็บกูหมดเลยดูดิเหี้ยเออนี่ไงตัวเก็บกูตายหมดแล้วตัวเก็บกูตายหมดแล้วยังไง
ได้สองแล้วอะเจ๊ยังไง มันมีป้อมเหมือนกันว่ามันจะป้อมมาสู้กูว่ะ
กูยิงป้อมให้
มันต้องซอกป้อมอยู่ข้างบนนะ
ยิงป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้ว
ป้อมบกป้อมเป็นป้อมบกป้อม
ได้แล้วมั้งได้แล้วมั้ง
ป้อมบกป้อมเป็นป้อมอะไร
โอ้โหยักษ์
ป้อมบกป้อมเป็นป้อมใช่ไหม
แล้วป้อมบวกไก่เป็นไหม
อาริกาโต
อาริกาโต
โธ่ บอกแล้วไงโอ้โหตาสุดยอด
อาเรโกกุนะฮะ เออต้องงี้ดิวะล่ำลาด้วยตาสุดยอด
เออ
เกือบเก่งที่สุดในโลก
อย่าบอกนะว่าตอนกูอันติไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไอ้ แม็กกี้นั่นนะใช่จริงนะน่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยใช่แล้วน่ะ
อาบุโต ไปลูก
<laughs>
ชัดดาวเขาก็ดูอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยนี่คือสวยแล้วเหรอ
เขาก็ดูอยู่นั่นน่ะ
เออไอ้เหี้ยออนบอยก็ดูอยู่ทำไมวะ
แม็ก
ดูอยู่
แม็กคีไม่อย่าง0,000เอง